สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงแจวแจวจากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค เด้อค่ะเด้อเป็นยังไงพี่น้องสำบายดีกันทุกผู้ทุกคนอยู่บ่เนาะจ้า <laughs> สุขสันต์วันเสาร์เด้อค่ะทุกๆทุกคนทุกๆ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 คนทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ <laughs> สุขสันต์วันเสาร์มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อผู้มีผู้มีแดด ประเทศใดทางทางประเทศใดมีแดดเอิ่นอากาศดีๆก็คือสิม่วนกันอยู่เนาะค่ะเนาะทางสาวพิมพ์นี่ก็ครึมๆตามเคยเนาะพี่น้องเอ่อมาเช้านี้ก็บ่มีหยังดอกเช้าว่าซั้น <laughs> บ่ายหนึ่งพี่น้องเช้าปะนะเพิ่นว่า <laughs> สาวพิมพ์ตื่นสามโมงเช้ามื้อเช้านี่ <laughs> อัน อาการปอดก็ยัง <coughs> ยังแอะๆๆอยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> สาวพิมพ์มาเด้อค่ะมากินข้าวเช้าข้าวเช้าข้าวเช้าแกมบ่ายค่ะ <laughs> แม่นหยังวะติแนวกินของคนขี้คร้านพี่น้องคร้าน อัน <coughs> กุกๆกวัวๆอยู่นำแต่นำเรือนเนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมามื้อเช้านี่ก็ได้เอิ่มท้องว่างหลายก็เลยเอ้อหาแนวกินก่อนนะว่าซั้นจริงๆก็บ่มันบ่หิวนะพี่น้องเอิ่มก็เลยสิกินซื่อๆมันเมื่อยท้องมันมันมันปุ่นท้องเนาะค่ะเนาะอันสาวพิมพ์ก็เลยหาแนวกินจ้ะบัดทีนี้ก็แม่นหยังวะติ <laughs> เค้กข้าวเหนียวพี่น้อง เค้กข้าวเหนียวเอิ่มทางอังกฤษเขาเอิ้น crumpet นะคะเนาะสาวพิมพ์ก็อั่นเอาไปย่างเนาะค่ะเนาะไปกี้ <laughs> กี้แล้วก็มาทาเนยทาเนยแล้วก็ทาแจมเนาะค่ะเนาะก็สิกินซะตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำสาวพิมพ์ผู้ใดเคยกินบ่ <laughs> อาหารง่ายๆพี่น้อง อาหารที่ง่ายที่สุด เพราะคนขี้เกียจต้องกินต้องหากินแบบแนวแนวง่ายๆนะพี่น้องนะ <laughs> บ่ถึงเงินห้านาทีเสร็จค่ะ <laughs> อืมหมู่บ้านนี่คือไลฟ์เนาะค่ะเนาะแต่ที่แน่ๆอั่นสาวพิมพ์อยากมาขอโทษอั่นคุณแม่ลูกสี่เด้อค่ะเด้อบ่เอ่อบ่รู้ว่าสาวพิมพ์มันไปกดอิหยังเนาะค่ะเนาะเอ่อกำลังไลฟ์อยู่นั่นน่ะค่ะอันก็ตอบคอมเมนต์อยู่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เอิ้นก็ไล่เบิ่งเนาะผู้ใดเข้ามาแหน่พะนะบัดนี้นี่อั่น โทรศัพท์ละสิไปตกเอิ้นโทรศัพท์ละสิตกโต๊ะค่ะพี่น้องก็เลยมือซ้าวปั๊บไป ซ้าวปั๊บไปนะอันนั้นจับปีนขึ้นมานะมันไปถูกแล้วค่ะ มันละกดลบอันคอมเมนต์เขาเจ้าเบิดแหมคุณแม่ลูก <laughs> สาวพิมพ์ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อบ่ได้ตั้งใจอีหลีบ่ได้ตั้งใจอีหลีอย่าคิดให้สาวพิมพ์เด้อ <laughs> เพิ่นอุตส่าห์เข้ามาอั่นให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดจั่งซั้นให้ของเพิ่นโอ้ยเศร้าเลยมื้อวานนี้ <laughs> นั่นล่ะค่ะอันบ่มีอิหยังดอกสาวพิมพ์ก็ได้เอ่ออาการป่วยก็ทุกอย่างก็สิดีขึ้นไปตามลำดับเนาะพี่น้องเนาะหวังนี่ความหวังสาวพิมพ์ <laughs> ห่วยบ่ตายก็ยังนั่นตัวคนเฮาแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อืมอืม <coughs> โอ๊ยเอ่อบ่ายๆจักประมาณบ่ายสองบ่ายสามสาวพิมพ์ว่าสิย่างไปเบิ่งเห็ดอยู่พี่น้องจั่งใดก็ถามมาเบิ่งนำสาวพิมพ์เด้อว่ามันมันมันใหญ่ไป <coughs> สาวพิมพ์ไปเห็นไว้แล้ว ช่วงนั้นมันกำลังเป็นกีไหมค่ะเอ่อคันบ้านเราก็แม่นเห็ดนั่น <coughs> ก็แม่นเห็นอันเห็ดบดเห็ดกระด้างเนาะค่ะเห็ดขอนเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ไปเบิ่งไว้มันก็มันกำลังเป็นกีเนาะค่ะเนาะหม้องเก่าหม้องเคยไปเก็บเนาะค่ะเนาะสองอาทิตย์ผ่านไปบ่รู้ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้วเนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์สิพาไปเบิ่งบ่แม่นเบิ่งซื่อๆเห็นแล้วสิลาวมาพร้อม <laughs> คันมันเหลือเด้คันมันเหลือพี่น้องเพราะว่ามันอยู่บ่ไกลตาคนพร้อมเนาะบางฝรั่งบางคนเขาเจ้าเพิ่นก็กินเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะอันจั่งใดอั่นสาวพิมพ์ไปอั่นกินอิหยังแล้วแล้วอืมตอบคอมเมนต์หมู่เนาะค่ะเนาะสาวพิมพ์ก็สิชวนน้องย่างย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะน้องที่เขาอยู่ใกล้ๆสาวพิมพ์นี่ล่ะค่ะ <coughs> นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆน้ำใจที่มอบมาให้สาวพิมพ์นะคะเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ากำลังไหลเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะเนาะเปิดขึ้นมื้อเช้านี้สี่ร้อยซับนะคะ สาวพิมพ์ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มีความเมตตาใจกว้าง ส่งกำลังใจมาหาสาวพิมพ์ตลอดนะคะ ถึงจะมาทีละน้อย แต่ก็มาอย่างยาวนานนะคะ <coughs> สาวพิมพ์ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบมาให้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสาวพิมพ์ก็จะทยอยไปเยี่ยมทุกๆคนอยู่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็สาวพิมพ์ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อคัน <coughs> โอ้ย ขอโทษ <laughs> เอ่อนั่นล่ะค่ะ อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าเนาะเอ่อมีความสุขกับครอบครัวเด้อจ้าเด้อทุกๆคน สาวพิมพ์กะบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะขอบคุณอีกเทื่อเด้อค่ะเด้อ สี่ร้อย ดวงใจที่มอบมาให้สาวพิมพ์นะคะ นั่นล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ จากสาวพิมพ์อุดร ทู ยู เค นะคะ รักๆทุกดวงใจที่มอบมาให้นะคะ สวัสดีค่ะ